สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามชายดากแชลแนลครับ วันนี้นะฮะก็เป็น EP พิเศษที่ผมจะมาสอน trick ในการซ่อมรองเท้าฉีกขาดด้านข้างครับ มันง่ายมากเลย แม่งโคตรกระจอก จริงๆ คือเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเย็บให้มันเสียรูปนะ เทคนิคง่ายเลยอุปกรณ์ที่ต้องมีคือหนึ่งเลยรองเท้าของคุณที่ขาดอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆคู่หนึ่งของผมมันไม่ได้ขาดนะ คือผมจะซ่อมไว้อยู่แล้วนะครับ คือมันไม่ได้ขาด ทีเนี้ย มันมีบาดแผลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการซ่อม คือหลายคนเนี่ยจะเกิดการคือนึกออกไหมครับว่ามันขาดด้านข้างแล้วนิ้วเท้าโผล่มันว่าจะเป็น นิ้วโป้งหรือว่านิ้วก้อยพอมันโผล่เนี่ยมันก็ เอาตรงว่าเตะลำบาก ถ้าจะไปเย็บมันก็จะกินเนื้อรองเท้าก็ทำให้รองเท้าเนี่ยไม่สวยนะครับ แน่นอนครับถ้ามันขาดไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ซื้อใหม่ก็ต้องซ่อมนะครับ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้คือหนึ่งเลยแผ่นโฟม แผ่นโฟมพวกนี้มันสามารถหาซื้อได้ในพวกร้านเครื่องเขียน นะครับ เครื่องเขียนทั่วไป ถ้าอยากจะซ่อมชัวร์ๆเนี่ยควรใช้ประมาณแผ่นสัก2มิลหรือ3มิลก็ได้นะครับ จะเอาตัวนี้ ต้องเน้นนะให้เป็นรุ่นนี้นะครับ X66 นะครับ ของยี่ห้อส้นตีนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ ด็อก มันเขียนว่ายี่ห้อด็อกนะครับ ยี่ห้อด็อก ด็อก66 ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์คุณจะป้ายกาวลงไปนะครับ สุดท้ายก็คือกระดาษทรายนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ลืมบอกอีกอันหนึ่งคือกรรไกรเอาไว้ตัด เผื่อบางคนบอกพี่ก็ผมจะตัดยังไง สมมุติว่าอันเนี้ยของผมเนี่ยมันเกิดบาดแผล ตรงนี้นะ แต่จริงๆเนี่ยคือผมจะไม่ซ่อมนะ นี่ผมแค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะ เกิดบาดแผลนี้นะ ผมก็จะตัด เราก็จะตัดหน้าโฟมของเราเนี่ยให้มันยาวหน่อย สมมุติแผลของผมมันเล็กเนี่ยผมก็ใช้ประมาณนี้นะ ผมจะใช้ประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็จะทากาวลงไป โอเคถือว่าเป็นการซ่อมไปในตัวเลยแล้วกัน ผมก็จะทากาวไป ถามว่า ถ้าซ่อมแล้วรองเท้ามันเสียรูปไหม ผมบอกเลยว่ามันไม่เสียรูปหรอก แต่มันไม่สวยเฉยๆ แค่นั้นเอง ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้ซีเรียส อะไรก็ ไม่ว่ากัน แต่ทางที่ดีผมแนะนำนะ ทางที่ดีนะ ควรที่จะซื้อแผ่นโฟมพวกนี้ ที่มีขายในตามร้านเครื่องเขียนหรือ B2S ทั่วไปเนี่ย แผ่นประมาณ 40 บาท นะครับ บอกเขาว่าซื้อแผ่นโฟมทั่วไปอ่ะเขารู้นะครับ เอาให้สีตรงกับรองเท้านะครับ เฉดสีตรงกับรองเท้าแล้วมันจะง่าย แล้วก็แปะไปประมาณนี้นะครับ รอมันแห้ง รอมันแห้ง นะครับ พอมันแห้งเสร็จปุ๊บนะครับทำยังไง ง่ายๆเลย เอากระดาษทรายที่คุณเตรียมไว้เบอร์อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเน้นเบอร์2เพราะว่ามันจะเป็นงานที่ ละเอียดนิดนึงนะครับผมก็จะถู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 ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆคือถูไปเรื่อยๆนะครับเก็บงานไปเรื่อยเก็บงานไปเรื่อยเก็บไปจน ขอบเนี้ยขอบของแผ่นโฟมเนี่ยมันเสมอกับรอยรองเท้านะครับแล้วคุณก็ใช้กาวตัวนี้อีกทีนึงทารอบ บาดแผล อีกทีนึงนะครับพอมันเสมอปุ๊บคุณก็ทารอบบาดแผลอีกทีนึงแล้วปล่อยให้มันแห้ง แค่นี้ครับรองเท้าคุณก็ไม่ต้องเย็บ แล้วแต่ถ้าอยากให้มันนะอยากให้มันอยู่ทนนานๆนะคุณก็ใช้กาวตาช้างนะครับทาไป แล้วก็พยายามหาผ้าเปียกค่อยๆแปะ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 ให้มันเกิดคราบแข็งๆเร็วๆโดยที่ไม่ต้องไปปล่อยให้มันแห้งเพราะถ้าปล่อยมันแห้งปุ๊บมันจะเป็นมันเขาเรียกว่า มันจะอะไรเดียมันจะแข็งเกินไปก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะแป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 ะไปนะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับเทคนิคในการซ่อมโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเย็บเนาะง่ายครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดู นะครับโอเคเนาะพอเข้าใจกันนะครับจริงๆเท้าผมมันไม่ได้เสียหรอกแต่ผมแค่อยากจะสาธิตให้ดูเฉยๆ คือการเย็บโดยที่การซ่อมโดยที่ไม่ต้องเย็บแค่นั้นเองสุดท้ายก็ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ